สวัสดีครับพบกับรายการเปิดประตูสู่วิทยาลัยครับกับช่วงห้องเรียน on air แล้วก็เราอยู่กับครูกนกจันทานั่นเองครับนี่วันนี้เราก็ยังอยู่ในวิชาสังคมศึกษาแล้วก็เรากำลังตะลุยโจทย์ต่อครั้งที่แล้วเราตะลุยโจทย์สาระศาสนาไปได้แค่สามข้อนะฮะอุ้ยแต่ว่าอย่างนี้นะครับตะลุยโจทย์เนี่ยจริงๆอยากคืออยากให้สนใจตรงคำเฉลยเพราะว่าข้อสอบเข้ามหาลัยมันไม่ได้ออกซ้ำแต่มันจะเอาตัว content ที่เป็นตัวเฉลยเฉลยหรือตัว keyword หลังจากเนี้ยไปสร้างเป็นโจทย์ใหม่ดังนั้นครูว่าคำเฉลยจากการฟังโจทย์สำคัญมากแต่ก่อนอื่นเลยอยากให้ไปดาวน์โหลดโจทย์ก่อนนะครับแล้วก็ลองไปนั่งทำดูก่อนแล้วค่อยมานั่งฟังเฉลยอีกครั้งก็จะดีมากนะว่าโดยอย่างน้อยพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าตัวเองทำได้ไหมแล้วเราพร้อมที่จะลบแล้วหรือยังนะมาดูกันครับต่อจากครั้งที่แล้วเลยข้อที่สี่ครับครั้งหนึ่งครับพระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งอาพาธด้วยโรคพุพองตามร่างกายมีหนองไหลเยิ้มไม่มีภิกษุองค์ใดมาพยาบาลดูแลเลยทรงให้ผ้านน นำน้ำอุ่นมาถวายแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดร่างกายครับภิกษุรูปนั้นด้วยพระองค์เองนี่เหมือนกับว่ามาเช็ดให้นะพร้อมสอนภิกษุรูปอื่นๆว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอไม่มีมารดาไม่มีบิดาผู้ใดเล่าจะพยาบาลพวกเธอถ้าพวกเธอไม่พยาบาลกันเองนะผู้ใดจะพึงอุปถากเราขอให้ผู้นั้นพยาบาลภิกษุอาพาธเถิด ถามว่าการกระทำของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอดคล้องกับวิธีการหรือเทคนิคการสอนอย่างไรหลังๆช่วงข้อสอบช่วงสองสามปีหลังชอบถามเรื่องเทคนิคการสอนของพระพุทธเจ้านะ ทั้ง โอเน็ต ทั้ง A-Level เลยว่าพระพุทธเจ้ามีเทคนิคหรือวิธีการสอนไงบ้างนะครับอ่ะไม่ยากคือข้อสอบข้อนี้จริงว่าไม่ได้ยากมากข้อหนึ่งสอนแบบตอบปัญหาจากโจทย์เนี้ยจากโจทย์เนี้ยลองอ่านแล้ว มีคำถามจากภิกษุมาก่อนหน้านี้ไหมไม่มีเลยคือคือตอนนี้มีภิกษุป่วยอยู่ท่านหนึ่งเป็นแผลพุพองไม่มีใครกล้าพยาบาลพระพุทธเจ้าก็ทำให้ดู ว่าทำแบบนี้นะแล้วก็สอนว่าเนี่ยถ้าไม่มีช่วยกันไม่ช่วยไม่ช่วยเหลือกันเองแล้วใครจะรอดใช่ไหมอะไรประมาณนี้ฮะนั้น หนึ่งตัดทิ้งเพราะว่าไม่ได้ตอบปัญหาใครไม่มีใครถามพระพุทธเจ้าก่อนใช่ไหมมันไม่มีการตอบคำถามนะฮะแล้วก็ตัดหนึ่งทิ้ง แล้วก็ข้อที่ห้าเสริมแรงทางบวกเสริมแรงทางบวกคืออะไรครับคือการให้รางวัล ให้คำชม เพื่อให้เขาเนี่ยอยากจะทำสิ่งนั้นต่อมีให้รางวัลไหมเนี่ยมีไอ้เสริมแรงพระเจ้าไม่ได้เสริมแรงอะไรเลยนะไม่ได้ให้รางวัลใครด้วยตัดทิ้งเลยฮะ ข้อที่สี่วางกฎข้อบังคับอันนี้ยิ่งไม่ใช่เลยไม่ได้มาบอกว่าทุกคนต้องทำอย่างนั้นทุกคนต้องทำอย่างนี้ do don't know ไม่มีเลยนะเช็ดให้ดูให้ดูเป็นตัวอย่างลองทำให้ดูเห็นไหมคือเหตุผลที่พระรูปต่างๆไม่กล้าจะมาเช็ดเพราะอะไรก็กลัวติดเชื้อกลัวป่วยตามหรือเปล่าใช่ไหมเออแต่สุดท้ายว่าเราก็ต้องช่วยเหลือกันเองไหมอะไรอย่างเงี้ยอันข้อนี้ชัดเลยตอบข้อที่สองนั่นเองครับก็คือการสอนทำให้เป็นแบบอย่างนี่ส่วนข้อที่สามเนี่ยวิธีสอนแบบธรรมสากฉาอันนี้หมายถึงการปรึกษา เหมือนกับสอนแบบให้คำปรึกษา อันนี้ไม่ได้ให้คำปรึกษาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะเคลียร์ต่อมาข้อที่ห้าครับมาแล้ว จากบทเพลงวาดไว้ของศิลปินโบกี้ไลออนนี่ข้อสอบทันสมัยมากเลยในท่อนที่ว่าบรรจงวาดฝันให้งดงามเหมือนเก่าสุขเกิดเพียงเราถ่วงทุกข์ให้จมดิ่ง เพียงแค่ตื่นนั้นก็เลื่อนลางทุกเลือนลางทุกสิ่งเพราะความเป็นจริงนั้นมีบางสิ่งที่จากไปอย่าให้ร้องนะครับเดี๋ยวจะนอนไม่หลับเขาถามว่าเนื้อเพลงตรงนี้เนี่ยสอดคล้องกับหลักธรรมใดโอ้โหวัยรุ่นมากฮะ เพลงวัยรุ่นมากช่วงนั้นเพลงนี้ก็จะดังมากเลยเพลงวาดไว้ใช่ไหม keyword มามีอะไรบ้างจริงๆถ้าดูจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า บรรจงวาดฝันไว้งดงามเหมือนเก่าสุขทุกข์สุขเกิดเพียงเราเนี่ยทุกอย่างมันเกิดจากเราอะจะสุขจะทุกข์มันเกิดจากเราใช่ไหมอยู่ที่เราเลยเราอยากจะ act อะไรมันก็เป็นไปตามนั้นเนาะ แล้วก็เพียงแค่ตื่นขึ้นมามันก็หายไปแล้วอะทุกอย่างมันก็หายไป ทุกอย่างมันก็หายไป เออมันไม่มีตัวตน มันไม่มีตัวตนสุดท้ายมันก็หายไปมันก็เปลี่ยนไปเห็นไหมมันก็ change พูดง่ายๆนะเพลงนี้บอกให้เราอะไรปลง ให้เราปลงอ่านให้โจทย์ให้แตกก่อนอ่านให้ปลงจริงๆอย่าพยายามอ่าน choice ทันทีเมื่อทำข้อสอบเข้ามาอะไร เพราะว่า choice ลวงตามากคือถ้ายังตีโจทย์ไม่แตกหรือว่าหา keyword ยังไม่เจอเนี่ยแล้วไปดู choice ปุ๊บนี่รับรองเลยนะโดนหลอกแน่นอนเพราะว่า choice มันจะล่อตาล่อใจเขาจะใส่ keyword ที่แบบว่าหุยตอบได้แน่ๆเลยปิด choice ก่อนดูโจทย์ให้เคลียร์ครับฉะนั้นตอนนี้ตีโจทย์แล้วพบว่าเขากำลังให้เราปลง เราก็แค่ดูครับหลักธรรมไหนที่สอนให้เราปลงปรากฏว่าจำหลักธรรมไม่ได้อีกโอ้หนักเลยนะไล่มาไล่กันดีกว่าชืบมาทีละตัวขอตัวนี้ก่อนมิจฉาวนิชาห้ามิจฉาแปลว่าชั่ววนิชาแปลว่าอาชีพนี่อันนี้คืออาชีพอาชีพที่ไม่โอเคอ่ะในศาสนาพุทธห้าอาชีพค้าสัตว์ค้าน้ำเมาค้ามนุษย์ค้าอาวุธ ค้ายาพิษ พวกนี้ศาสนาพุทธไม่โอเคเลยอ่ะจำไม่ได้อีกนะค้าสัตว์ค้าเนื้อสัตว์ ค้ามนุษย์ ค้าอาวุธ ค้ายาพิษ ค้าน้ำเมาเห็นไหม มันเป็นการค้าขายที่ชวนให้เราทำผิดศีลหน้าโอเคเปล่าตัดไปเลยเกี่ยวไหมเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเพลงนี้ไหมไม่เกี่ยวตัดทิ้งก็ไม่ต้องดูแล้วมั้งสามกับห้าแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากให้ความรู้เพิ่มขอใช้สามขันธ์ห้าคืออะไรขันธ์ห้าคือองค์ประกอบของชีวิตมนุษย์ว่ามนุษย์เรามีองค์ประกอบอยู่ห้าอย่าง คือประกอบด้วยส่วนที่จับต้องได้กับส่วนที่จับต้องไม่ได้ ส่วนที่จับได้ก็คือรูปก็คือร่างกายของเราที่เกิดจากธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟประกอบเป็นร่างกายของเราเก็ต ส่วนนามก็คือเช่น วิญญาณ วิญญาณก็คืออะไรคือความรู้การรับรู้ใช่ไหมคือการรับรู้ผ่านหกช่องทางที่เรียกว่าอายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หกช่องทางอันที่สองคือนี่มาแล้วสัญญาสัญญาคือการจำได้จำได้ว่าเคยผ่านอันนี้มาก่อนจำได้ว่านี่เรื่องราวมันดีไม่ดีจำได้ว่าความรู้สึกตอนนั้นเป็นอย่างไรใช่ไหมคือการจำได้ ตัวต่อมาตัวที่สามก็คือตัวเวทนาเวทนาแปลว่าความรู้สึกรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยเฉยเออคนเรามันจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นนี่คือ feeling แล้วก็ตัวต่อมาคือสังขารสังขารคือสิ่งปรุงแต่งจิตให้เราคิดดีหรือคิดชั่ว มันเป็นตัวมันเป็นแรงจูงใจ เป็นแรงจูงใจให้เราคิดดีหรือคิดชั่วซึ่งถ้าเรามีธรรมะในใจก็จะคิดดีแต่ถ้าเราเกิดเราเต็มไปด้วย เรื่องชั่วๆ <laughs> เช่นอิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ยกังวลงมงายมันก็จะทำให้เราแบบทำออกไปในทางเชิงลบ เห็นไหมอันนี้คือร่างกายเรามันประกอบด้วยสิ่งที่จับได้จับไม่ได้ไม่เกี่ยวกับโจทย์เลยตัดทิ้งเหลือหนึ่งสองสี่อ้าวตัดสองด้วยเพราะขันธ์ห้าอยู่ในอยู่ในสามใช่ไหมตัดทิ้งมาเลยจริงๆเนี่ยคำว่าโลกธรรมแปดน่าตอบมากนะทุกคนโลกธรรมแปดแปลว่าโลกนี้มีเรื่องธรรมดาธรรมดาอยู่แปดตัวสี่คู่ก็คือ มีสุขก็ย่อมมี ทุกข์ ใช่ไหมโดนสรรเสริญ เราก็ถูกอะไรได้ลวกถูกนินทาได้ใช่ไหมมีได้ลาภก็เป็นไงมันก็เสียลาภได้มีได้ยศก็เสื่อมยศได้คือทุกอย่างมันเชนจ์อ่ะมันเชนได้อ่ะให้เราปลงสิปลงซะอย่าไปยึดติดกับพวกสิ่งเหล่านี้อ่ะจริงๆอ่ะ เราก็ทำแปดนี้ได้เลยนะ แต่มันผิดตรงขันธ์ห้า ตัดทิ้ง ดูต่ออุปทานสี่แปลว่าการยึดติดอันนี้ได้ มันไม่ปลง เราต้องลดอุปทานกันซะต้องจะได้ปลงปลงอุปทานสี่คือการยึดติดในสี่อย่างคือ ติดในกาม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ติดใน ศีลพรตแบบการปฏิบัติ ที่เขาทำตามตามกันมาก็เขาบอกให้ทำแบบนี้ก็ทำไปสิทำมาทำไมตอบไม่ได้ทำรู้คุณค่ามันไหมทำเพราะอะไรทำแล้วมีประโยชน์อะไรตอบไม่ได้ก็ทำตามตามกันมาก็ยึดตัววิถีปฏิบัติไป ยึดติดในทิฏฐิความคิดของตัวเองทฤษฎีนี้ถูกที่สุด ใครมาคิดขวางฉันไม่ได้นี่ติดในความคิดทฤษฎีและสุดท้ายคืออัตตาติดตัวเองยึดติดตัวเองตัวเองเป็นใหญ่นี่คือของกูนี่คือเรื่องของกูนึกออกไหมเป็นเรื่องของเราอะเรื่องของเราคือเราเป็นอีโก้อะนึกออกไหมอารมณ์นั้นนะฮะทุกคนต้องวิ่งตามเราซึ่งพวกนี้ครับมันคือการยึดติดฮะเป็นการยึดติดซึ่งอุปทานอุปทานอุปทานสี่นี่คือไม่ได้เลยนะคือยึดติดตัดทิ้งไปเลยจริงๆข้อนี้ได้หมายความว่ามันตรงกับโจทย์โอเคไหมกรรมสิบสองก็คือกฎแห่งกรรมว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วนี่ไงฮะสุขเกิดเพียงเรานี่ไงจะสุขจะทุกข์อยู่ที่เราเห็นไหม เออแล้วก็ทุกอย่างก็เลือนลางไปคุณก็ต้องรู้จักปลงนั่นจริงๆข้อนี้ตอบหนึ่ง ตอบหนึ่งแล้วสี่ตอบไม่ได้เพราะอะไร โอเคกรรมสองก็ได้ เพราะเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมจะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่เราใช่ใช่ไหมเราทำอะไรไว้มันก็ได้ตามนั้นเออแต่ตัวที่ไม่ถูกคืออริยวัตถิห้า ตัวนี้คืออะไรทุกคนไล่ อริยะแปลว่าประเสริฐ ประเสริฐเจริญแล้วนี่ใช่ไหมตัวนี้มันแปลว่าธรรมะของผู้เจริญ ธรรมะของผู้เจริญคนเจริญแล้วเนี่ยผู้ที่เจริญแล้วเนี่ยจะมีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง คนเจริญแล้วจะต้องมีศรัทธาที่ถูกศรัทธา ศรัทธาต้องถูกต้องนะไม่ใช่ศรัทธาในเรื่องงมงาย สองต้องมีปัญญา ความรอบรู้แต่อยากจะบอกหนูเลยนะว่าในศาสนาพุทธถ้าเราสังเกตหลักธรรมดีๆจะพบว่าศรัทธากับปัญญาจะอยู่คู่กันเสมออ่าข้อสอบออกอีกนะ ศาสนาพุทธสอนว่าให้พัฒนาอะไรเป็นสำคัญคำตอบคือศาสนาพุทธเนี่ยเน้นให้พัฒนาศรัทธาและปัญญาคู่กันเสมอ อย่าแยกจากกันเพราะว่าศรัทธาแต่ไม่มีปัญญามันก็คือจะเชื่อแต่ก็เชื่อในเรื่องที่มันไม่ถูกต้องใช่ไหมมันก็จะงมงายอะไรประมาณนี้นึกออกเนาะโอ้มันศรัทธาต้องมีปัญญาคู่มีความรู้แต่ไม่มีศรัทธาคือรู้ทางออกว่าจะต้องทำอะไรยังไงทางที่ดีมีอะไรแต่ว่าไม่ได้เชื่อมั่นในเรื่องกฎแห่งกรรมไม่ได้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองมันก็ไม่ได้ทำไงนึกออกไหมฉะนั้นศรัทธาปัญญามันต้องไปคู่กันนะโอเคตัวที่สามคนเจริญแล้วจะมีศีล ศีลในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าศีลห้าแบบนั้นนะศีลคือทำตัวเป็นปกติอะสำรวมกายและวาจา control กายและวาจาให้เป็นปกติได้ ศีลแปลว่าปกติ กายและวาจาปกติไหมวันนี้คุณใช้วาจาปกติไหมมากไปป่ะน้อยไปป่ะมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีใช่ไหมใช้กายมากไปไหมเหนื่อยนะใช้กายน้อยไปไหมก็จะเฉื่อยชานะต้องบอกไหมศีลปกติอันที่สี่ก็คือมา สี่คือจาคะ จาคะคือ มาจากบริจาคะไงบริจาคก็คือบริจาคแล้วมันก็คือการที่จะเสียสละและแบ่งปันคนเจริญแล้วก็จะรู้จักแบ่งปันให้กับผู้คนนี่และสุดท้ายตัวที่ห้าคนเจริญแล้วก็จะต้องมีอะไรกันสุตตะ สุตตะมาจากคำว่าพหูสูตรอะพหูสูตรแปลว่าคนที่รอบรู้มีปัญญาไงรอบรู้สุตตะแปลว่าฟังมากไปง่ายๆฟังมากคนเจริญแล้วจะฟังมากคนเจริญแล้วจะไม่พูดมากนะฮะศาสนาพูดว่าพูดมากพูดมากคุณก็จะไม่ได้เก็บข้อมูลแต่สุตตะฟังมากคุณจะเก็บข้อมูลเยอะมากคุณก็จะกลายเป็นผู้ที่รอบรู้ไปเลยพหูสูตรอันนี้คือธรรมะคนที่เจริญแล้ว ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับเนื้อเพลงของโบกี้ไลออนตามที่โจทย์ว่าไว้นะฮะโอเคข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองมาเห็นไหมข้อนี้เป็นไงข้อหนึ่งเนี่ย ข้อหนึ่งเป็นใช้เวลานานไหมนานมากก็จะเห็นว่าห้าสิบข้อของวิชาสังคมคือเขาเอาทุกเรื่องมาออกนะ เราต้องเตรียมพร้อมรบและคอนเทนต์เราต้องอ่านให้ครบเลยแล้วก็ตัวดูโจทย์เยอะๆ ต่อมาข้อที่หกมาแล้วเพลงก็ยังไม่จบนะฮะ ห้วงแห่งภพจบลงที่ใจอย่าให้ร้องครับเดี๋ยวจะนอนไม่หลับคืนนี้เห็นภัยที่เกิดมาในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลายเปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริงจากความจริงของเมืองแห่งกายตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดิน บทเพลงนี้ของศิลปินคุณปานธนพรเวกประยูร และปทุมมหาสิกขาลัยนั้น ใครปฏิบัติตนได้สอดคล้องกับการบริหารจิตตามหลักสติปัฏฐาน สังเกตลักษณะข้อสอบ A-Level มันเริ่มเอาอะไรรอบตัวที่เราเจอเจอแล้วมองเป็นข้อสอบ หรือไม่ก็เหตุการณ์ปัจจุบันเป็นข้อสอบแปลว่าเราคงจะต้องเป็นไงครับ คือรู้ content อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะต้องรู้จักประยุกต์ด้วยอ่ะเออถ้าสมัยก่อนมันข้อสอบออกตรงๆแล้วก็ประยุกต์แล้วตอบใช่ไหมยุคนี้ไม่ได้ละคือมันต้อง adapt ด้วยมาดูนะจริงๆข้อนี้ keyword มันก็ชัดอยู่นะ ก็คือเขากำลังพิจารณาของที่มันผ่านไปใช่ไหม นี่มาดูกัน ข้อหนึ่งนางสาวแมงปอฝึกบริหารจิตโดยกำหนดเพ่งเพื่อจูงใจให้เกิดสมาธิด้วยวิชาเตโชกสิณเตโชกสิณนี่คือการเพ่งมันคือการฝึกสมาธิด้วยการเพ่งเพ่งแล้วก็จำอันนี้ไม่ได้ keyword เพ่งและจำคือข้อนี้แอบยากนะคือต้องรู้ก่อนว่าวิธีแต่ละวิธีคืออะไร ตัดข้อที่สามทิ้งด้วยนายด้วงฝึกการบริหารจิตด้วยการกำหนดอารมณ์ระลึกถึงจาคานุสติ จาคา จำไว้บาลีสระอาสระอะไปได้หมดเลยนะจาคา จาคะ อ้าวจาคะคุ้นคุ้นหรือยัง อ่ะยังไม่คุ้นอีกเหรอจาคะมาจากบริจาคะ บริจาคะบริจาคใช่ไหมอันนี้คือการเสียสละ มันคือการฝึกบริหารจิตด้วยการที่พยายามเริ่มเสียสละนู่นนี่นั่นนี่ตัดทิ้ง ไม่ใช่เหลืออะไรครับคราวนี้โจทย์ keyword คือ ในสังขารที่แบกมาเสื่อมสลายคือศพค่อยๆเป็นไง สังขารที่แบกมาคือศพไงค่อยๆสลายไปสุดท้ายเหลือเหลือดิน มันคือการพิจารณา ศพอืม ใช่ไหมงั้นข้อนี้เริ่มเห็นอะไรบางอย่างยังอ่ะยังไม่เห็นตัดข้อที่สองก่อน นางสาวแมงแมงหวี่ฝึกการบริหารจิตด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออกประโยคนี้ไม่ได้พูดถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออกเลย <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วจริงๆจะบอกว่าวิธีนี้คือวิธีที่เขานิยมมากที่สุดนะเขาเรียกว่าวิธีแบบอานาปานสติ เหลือสี่กับห้า อาหาร อาหารอาหาเรปฏิกูลสัญญานี่คือให้ดูของเสียดูขยะดูของเสีย ว่ามันค่อยๆเน่า ค่อยๆเน่าไปในที่สุด ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยคือการดูศพ ข้อนี้ตอบข้อที่ห้านั่นเองครับเป็นไงหนักเนาะมาข้อต่อไปข้อที่เจ็ดมาแล้ว ให้เธอเฝ้ามองความตายด้วยรักเพลงมาเรื่อยๆนะ ว่าสักวันคงต้องมาถึงความพลัดพรากเป็นเพียงเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมดา ก่อนกายสลายหรือตายจากนี้หนึ่งชีวิตที่มีต้องรู้ค่าให้ทุกลมหายใจที่เกิดมาใช้ปัญญาเพื่อดับทุกข์ให้ตายลงในหัวใจจะเพียรผ่านทุกการล่ำลาด้วยความเข้าใจจะไม่จมทะเลน้ำตาอีกแล้วนี่บทเพลงของ ศิลปินท่านนี้ครับเหมือนเดิมเลยโจทย์ถามว่าตรงกับหลักธรรมอะไรเขียนหนึ่งวันสำคัญอะไรเขียนสองตรงกับพุทธสาวกสาวิกาท่านไหนโอ้โห คุ้มมากเลยนะสามบทเลยนะอยู่ในข้อสอบข้อเดียวกันจริงๆข้อนี้อ่านโจทย์พัดพลาดเห็นไหม วันหนึ่งเราต้องมาถึง พัดพลาดจากลา คือพูดง่ายๆให้เราปลงอ่ะ ให้เราปลงอยู่แล้ว ใช่ไหมให้เราปลง แล้วก็ นี่ใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า มันก็ชัดอยู่นะคือใช้ชีวิตด้วยการที่ไม่ประมาท มีสติ จบแล้ว keyword มาแล้ว มันคือการมีสติในชีวิต อืมถ้าเราไปยึดติดกับมันแล้วใจก็ลอยไปกับมันสุดท้ายมันก็พาใจเราจมไปด้วยใช่ไหมให้มีสติมาตัดข้อที่สองทิ้งก่อน อิทธิบาทสี่อันนี้มันคือ ธรรมะสู่ความสำเร็จคนเรามันจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีฉันทะ แปลว่าอะไรครับพอใจในสิ่งที่ทำรักในสิ่งที่ทำ แล้วก็พอรักปุ๊บก็ต้องวิริยะ ขยันที่จะลงมือทำ จิตตะ ใส่ใจให้เวลากับมัน แล้วก็วิมังสาตรวจสอบให้รอบคอบเพื่อให้งานมัน perfect ที่สุดไม่เกี่ยวกับโจทย์เลยโจทย์กำลังพูดให้เราปลง <laughs> ใช่ไหมแล้วก็ตัดข้อที่สองทิ้งไม่ได้หมดเลยนะตึ๊ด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 ตัดไปเลยตัดอีก ตัดข้อที่สี่โอวาทปาติโมกข์อืม อันนี้มันคือละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ไม่ตรงกับโจทย์ไม่ได้พูดเรื่องปลงเลยตัดทิ้งตัดไปหมดเลยตุ๊ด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 นี่ข้อห้าละครับธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอุ้ยคุณคุณนะธรรมะตัวนี้คือสอนคือธรรมะครั้งแรกตอนที่พระพุทธเจ้าปฐมเทศนาใช่ไหมหลักธรรมตัวนี้พูดเรื่องอะไร แน่นอนพูดเรื่องอริยสัจสี่เพราะว่าท่านค้นพบอริยสัจสี่ท่านก็เลยต้องสอนประกาศอริยสัจสี่แล้วก็บวกเรื่องทางสายกลางเข้าไป ก็ไม่ได้ตรงกับโจทย์ตัดทิ้งมาเลยชึบเหลือหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามมา ตอบข้อไหนดีครับ หมอชีวกะโกมารภัจอันนี้คือเป็นหมอซึ่งเน้นเรื่องอ่าให้เราตอนนั้นเป็นคนเป็นคนที่บอกพระเจ้าว่าให้มีการแบบว่า ถวายผ้าจีวรนะอะไรเงี้ยครับเพราะไม่ได้ใช้ผ้าที่มันเกิดกับผ้าพันศพเพราะมันจะติดเชื้ออันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์บทบาทสำคัญทางการแพทย์แล้วท่านก็เป็นคนที่เสียสละมากๆเลยเพราะว่าเป็นหมอต้องเสียสละเนาะไม่ตรงกับโจทย์โจทย์ไม่ได้พูดเรื่องการเสียสละ ข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งเลย อัปปปมาทะมันแปลว่า มีสติอยู่แล้วครับแล้ววันคำหลับคำสอนตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในวันนี้เลยก็คือวันเผาอัฐมีบูชาหรือวันวิสาขบูชาช็อตปรินิพพานก็ได้แล้วก็พระนางปฏาจาราเถรีก็เป็นพระนางที่สูญเสียเยอะมากเลยเสียคนรักเสียทุกสิ่งทุกอันแล้วนางก็ปลง จิตใจเข้มแข็งมากก็คือคอนเซปต์เดียวกับโจทย์พลัดพรากจากลาเป็นเรื่องธรรมดาครับตอบข้อที่หนึ่ง ข้อนี้วัดอะไรบ้างเนี่ยหนึ่งวันสำคัญสองหลักธรรมที่เกี่ยวข้องเห็นไหมมันต้องตอบได้ออกบ่อยนะออกบ่อยนะสามคือชาวพุทธและบุคคลสำคัญทางศาสนา นานๆจะออกมาทีออกปีละข้อครับโดยประมาณนะอ่ะข้อที่แปดครับมาแล้วเริ่มเป็นศาสนาสากลแล้วนะเขาถามว่ามุสลิมคนใดต่อไปนี้สามารถเข้าประชุมประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียได้ฮัจญ์เป็นหนึ่งในพิธีกรรมของศาสนาอิสลามซึ่งมันอยู่ในหลักปฏิบัติ หลักปฏิบัติและมันเป็นหลักปฏิบัติเดียวที่ไม่บังคับ ฮัจญ์นี่ไม่บังคับไม่พร้อมไม่ต้องไปนะแต่ถ้าหลักอื่นเนี่ยละหมาดปริญญาตนซะกาตศีลอดบังคับต้องทำหนึ่งในชีวิตที่เขาต้องทำโดยเฉพาะปฏิญาณตนนี่ถือว่าเป็นหัวใจหัวใจของมุสลิมเลยต้องทำมันคือการสาบานตนต่อพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมว่าเราจะศรัทธาใน พระอัลเลาะห์เพียงเทพองค์เดียวแล้วก็ศรัทธาในนบีมูฮัมมัดในฐานะที่เป็น คนที่พระเจ้าเลือกมาให้เผยแผ่ศาสนา เขาถามว่าใครสามารถเข้าร่วมได้ ข้อหนึ่งนายเขียวถูกประกาศให้เป็นบุคคลล้มละลาย จึงทำการยืมครอบครัวเพื่อเข้าเดินทาง เข้าร่วมพิธีจริงๆจะบอกว่าในข้อกำหนดของศาสนาอิสลามบอกว่าถ้าอยู่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์มันต้องไม่สร้างภาระให้กับผู้อื่นนะ อันไหนที่สร้างภาระกับผู้อื่นนี่คือตัดทิ้งไปเลยนะ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ย ไม่ได้ ตัดทิ้ง ข้อที่สองนายแดงเป็นผู้ที่ไม่สม่ำเสมอในการละหมาดและขาดการถือศีลอด นี่ก็ไม่ได้ ข้อที่สามอ่ะนายส้มเป็นผู้ที่มีโรคพิการทางสมองแต่สติไม่สมประกอบ อันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่า มันประโยคประโยคสำคัญเลยของการไปฮัจญ์ก็คือว่าต้องดูแลตัวเองได้อะไม่เป็นภาระอืมคือถ้าโรคพิการทางสมองสติไม่สมประกอบแต่ว่าถ้าเกิดว่าสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าจริงๆตามหลักก็คือควรจะสุขภาพแข็งแรงเพราะว่ามันต้องมันมันเดินทางไกลตัดทิ้งเหลือสี่กับห้า ห้านายดำเป็นผู้ที่ตนีขาดการซะกาตเนี่ยไม่ปฏิบัติไม่ครบแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ ข้อที่สี่คือคำตอบที่ถูกต้องนางเหลืองเป็นโรคหัวใจที่รับยาอย่างสม่ำเสมอก็เขารับยานี่ ก็ไม่ได้กำเริบนะแล้วมีครอบครัวร่วมเดินทางด้วยนี่ไง ก็คือมีคนดูแล อันนี้คือแปลว่าผู้ที่พร้อมคือในบทบัญญัติจะบอกว่าต้องเป็นผู้ที่พร้อมอ่ะพร้อมที่จะไป ร่วมพิธีกรรมพร้อมคืออะไรพร้อมคือต้อง อยู่ในหลักปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วก็พร้อมที่ พร้อมที่แบบว่าไม่ได้เป็นภาระกับใครตอบข้อที่สี่นะครับ ต่อไปข้อที่เก้ามาแล้วโจทย์ยาวมากเลย <laughs> มา นักเรียน ต่างศาสนากลุ่มหนึ่งกำลังนั่งสนทนา เอ กล่าวว่า ศาสดาตัวเองศาสดาสอนว่าจงเก็บรักษาเหรียญสลึงไว้ให้ดีแล้วเหรียญบาทจะรักษาตัวมันเอง แล้วก็ย้ำเรื่องความรักต่อเพื่อนมนุษย์อุ๊ย keyword ตัวนี้น่าจะรู้แล้วแหละว่า A น่าจะเป็น ศาสนาอะไร ใช่ไหม A น่าจะเป็นศาสนาอะไรครับเห็นเรื่องความรักปุ๊บเป็นไงฮะ น่าจะเป็นศาสนาคริสต์ไหม จดไว้ก่อน ต่อมา B B บอกว่าศาสนาของเราก็สอนนะให้ทำการประนีประนอมระหว่างมนุษย์ด้วยกันเองและผู้ใดประพฤติเช่นนั้นเพื่อแสดงความโปรดปรานของพระเจ้ามาแล้ว keyword ต้องเชื่อเรื่องพระเจ้าเชื่อว่า B เนี่ยต้องไม่ใช่ศาสนาพุทธ ใช่ไหม B ต้องไม่ใช่ศาสนาพุทธแน่ๆ อืม B ต้องไม่ใช่ศาสนาพุทธแน่ๆโอเคเคลียร์ ดูซิดูซิเช็ค choice เช็ค choice อ่ะพระเจ้าพระเจ้ากันเลยตัดไม่ได้เลยเห็นไหมอืมดูต่อนะครับสาม นี่ตึ๊ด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 คนต่อมาคือ C อ๋อ B ยังพูดไม่จบนะ B บอกว่าพร้อมก็สอนว่าเราควรบริจาคทรัพย์สินอยู่เนืองนิดเอออาจจะนึกถึง อาจจะนึกถึง สกาดหรือเปล่าเรื่องการบริจาคทาน ที่ต้องทำเป็นประจำอ่ะเก็บไว้ก่อน ต่อไป C C บอกว่าศาสดาของเราไม่เชื่อในพระเจ้า อ่า ไม่เชื่อในพระเจ้าแต่สอนเรื่องคุณธรรมของผู้ปกครองว่ามีทรัพย์ก็ควรให้ด้วยความรัก และเน้นการเสียสละความสุขตนผู้อื่นด้วยความอ่อนโยนไม่เบียดเบียนผู้อื่นอ่ะไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า แสดงว่า C ต้องไม่ใช่ คริสต์ และไม่ใช่พราหมณ์ฮินดู แน่ๆใช่ไหมอ่ะดู C สิ เออ C อ่ะอาจจะเป็นพุทธก็ได้นะใช่ไหม C นับถือคริสต์นี่ผิดเลยเพราะเขาไม่เอาพระเจ้าถูกไหม C อิสลามผิดเลยเพราะว่าข้อความมีว่าอะไรไม่นับถือพระเจ้าใช่ไหมเราก็ตัดทิ้งไปเลยไหมทุกคนพอไหวนะอืม มาดูต่อ B B เอาพระเจ้าตัดนี้ด้วยอันนี้ก็ไม่ใช่ละเพราะเพราะว่าพุทธไม่เอาพระเจ้ามาเคลียร์ละจริงๆมันก็เห็นคำตอบไปแล้วว่าตอบข้อไหน นี่เหลือช้อยนี้ ใช่ไหมหนึ่งกับสามดูต่อครับต่อมาเขาบอกว่าเด็กชายดีสิงห์ <laughs> จบแล้วนะช้อยเนี้ย คือถ้ามันชื่อของคนที่มีคำว่าสิงห์ต่อท้ายอะครับ มันเป็น ชื่อของคนที่ถือศาสนาซิกส์แน่นอน จบ ตอบข้อ หนึ่ง ข้อนี้คือต้องใช้อาการตัด choice ไปเรื่อยๆนั่นเอง อ่ะมาดูต่อนะต่อมาข้อที่สิบนี่ข้อสุดท้ายแล้วที่อยู่ในสาระศาสนานะครับมาข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ ไล่กันนะครับข้อหนึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเป็นประมุขของนิกายโรมันคาทอลิกมีถิ่นพำนักอยู่ที่นครวาติกันถูกไหม ถูกไหมถูก เพราะว่าในศาสนาคริสต์มันจะมีสามนิกายทุกคนทราบ นิกายแรกคือนิกายโรมันคาทอลิก ใช่ไหมนี่คือนิกายดั้งเดิมเพราะว่าคาทอลิกแปลว่าแปลว่าดั้งเดิม แล้วต่อมาก็แตกเป็นนิกายออร์โธดอก ออร์โธดอกแตกออกมาเพราะอะไรครับ เหตุผลคือเพราะเรื่องของ politics เรื่องของการเมืองนะ ในที่นี้หมายความว่าโรมแบ่งเป็นสองส่วน ตอนนั้นโรมไซส์เล็กมากอาณาจักรโรมันเล็กมาก แล้วก็อ่าก็เลยมีมีมีศาสนาบันศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นเอกภาพ แต่ต่อมาพอโรมันแบ่งเป็นสองส่วนคือโรมันตะวันตกกับโรมันตะวันออกอ่าโรมันตะวันตกเนี่ยก็คือเป็นนิกายโรมันคาทอลิกมีพระสันตะปาปาเป็นประมุขทางศาสนาใช่ไหมโรมฝั่งตะวันออกก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราก็อยากมีเหมือนกันเอออยากมีโป๊ปสอง อยากมีหัวหน้าของเขาด้วย ก็แน่นอนว่าคาทอลิกก็คงไม่ยอมที่จะให้มีพระสันตะปาปาสองคนใช่ไหมครับอันออร์โธดอกก็เลยขอแยกออกไปเขาว่าออร์โธดอกมาจากออสอีทที่แปลว่าตะวันออกอะ นิกายของฝั่งตะวันออกคือรากศัพท์มันบอกอยู่แล้ว อันนี้คือแยกเพราะการเมืองเพราะเพราะว่าต้องการจะมีประมุขศาสนาเป็นของตัวเองงั้นออร์โธดอกก็จะไม่ฟังพระสันตะปาปาที่โรมันนะ แต่ทุกอย่างปฏิบัติเหมือนกันเป๊ะเลย คือนับถือศีลเจ็ดข้อเหมือนกัน ยึดในคัมภีร์เหมือนกัน ต่างแค่ว่าไม่นับถือโป๊ปของโรมันฝั่งตะวันตกของคาทอลิกนั่นเอง โอเคเป้าอ่า คราวนี้มาดูต่อ ตอนหลังศาสนาคริสต์ก็เข้าสู่ยุคกลาง ซึ่งเป็นยุคมืด ซึ่งก็จะเริ่มมี บาทหลวงที่พวกตนไม่ดี ศาสนาจักรก็เริ่มเข้ามายุ่งกับศาสนามากขึ้น มันก็เลยเกิดเป็นนิกายใหม่คือนิกายโปรเตสแตนต์ โปรเตสแตนต์ นิกายนี้ก็แยกขึ้นมาเพราะว่าต้องการให้ศาสนาเป็นไงครับ บริสุทธิ์แล้วก็ขาวสะอาดนั่นเองเนาะอ่ะโอเค ข้อหนึ่งถูกแล้ว ต่อมาข้อที่สองสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งราชราชอาณาจักรทรงเป็นประมุขของนิกายคริสตจักรแห่งอังกฤษถูกไหมถูกเพราะว่า อังกฤษพิเศษ อังกฤษเป็นหนึ่งทีม เป็นหนึ่งทีมที่อยู่ในทีมเดียวกับโปรเตสแตนต์ เพราะว่าตอนที่ศาสนาคริสต์เข้าสู่ยุคมืด และก็ศาสนาเสื่อม ก็จะมีลัทธิหลายลัทธิเกิดขึ้นเพื่อจะต่อต้านศาสนาคริสต์ที่เสื่อม เช่น ลัทธิลูเทอรัน ลัทธิลูเทอรันเป็นลัทธิของมาร์ตินลูเทอร์ ลัทธิคาแวง ของจอห์นคาแวง ซึ่งทำให้เกิดลัทธิเพรสไบเทเรียน ฮูเกนอส พิวริตันอีกหลาย ๆ ที่ ซึ่งก็อยู่ในธีมเดียวกันคือธีมที่ไม่เอาพระสันตะปาปา และเน้นศาสนาบริสุทธิ์ไม่สุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ่มเฟือย อีกหนึ่งลัทธิหนึ่งคือที่อังกฤษคือลัทธิแองกลิกัน แองกลิกัน ก็คือของอังกฤษนี่แหละครับ เหตุผลสำคัญก็คือตอนนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ก็คือปรารถนาที่จะ ทำการหย่ากับมเหสีคนเดิม แต่ว่าโรมันคาทอลิกก็จะมีกฎเหล็กของศีลสมรสว่าอะไรนะห้ามหย่าใช่ไหมครับ ก็เลยขอ ขอแยกนิกายไปข้อนี้ก็ถูกนะ ต่อมาข้อที่สามนิกายโปรเตสแตนต์ศรัทธาต่อพระเจ้าเป็นอย่างมากกว่าพิธีกรรม ใช่ เพราะว่าโปรเตสแตนต์เน้นเลยเน้นเรื่องเรื่องเรื่องศาสนาเรื่องหลักธรรมเป็นหลักก็จะไม่ได้มาแคร์พิธีกรรมมากนักรับแค่สองศีลเองคือศีลละล้างบาปกับศีลมหาสนิทคือเอาศีลที่จำเป็นและไม่มีนักบวชด้วยนะครับก็ถูกอยู่แล้วข้อที่สี่คริสตศาสนาสอนให้รักบิดามารดาเพื่อนมนุษย์ถูกแล้วเพราะความรักเป็นคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์และหมายถึงทุกคนข้อนี้ตอบข้อที่ห้าครับพระบิดาในศาสนาคริสต์คือองค์พระเยซูไม่ใช่พระเยซูคือพระบุตร ใช่ไหมอันนี้คือหลักพระบิดาจริงๆคือพระเจ้าจริงๆก็คือพระยะโฮวาอันนี้หลักธรรมที่ชื่อว่าตรีเอกานุภาพ ก็คือเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีหนึ่งองค์แต่มีสามเวอร์ชัน ก็คือพระบิดาพระบุตรแล้วก็พระจิตนั่นเองทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เป็น part ของสาระศาสนานะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วก็ทำโจทย์บ่อยๆนะครับรับรองว่าทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ